สวัสดีจ้ะนางเอกหมอลำรายงานตัว ป๊าด <laughs> ก็ว่ามัน หน้าแหม ปานลูกแพรไหมไทยเนาะพ่อใหญ่ลูกแพรไหมไทยเอาข่อยไปเป็นตลก <laughs> คณะหมอลำเจ้านี่เด้อ <laughs> รายงานตัววันหยุด กินตีน วันนี้ลูกก็กินตีน ตีนไก่ ให้ไทสันกินด้วย ใช่ไหมคะ ให้เขาแทะเล่น มันก็ใส่ใส่ข่อยบักกันนั่น เขาบอกว่ามันไปตีมวยมันก็บ่ไป ไปหาเงินไปให้กินผักได้มันก็บ่ไป สอนยากสอนกินยามมื้อเช้าขี้คร้าน ทั้งแข้งทั้งขาเอียดอยู่ยาวยาวอยู่โอ้จะมันขี้คร้านคือหมาเนาะแม่นอีหลี หมามันขี้คร้าน อัน มันบ่กินอัน มันบ่กิน แนวกินหมาข่อยก็เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังให้มันกินข่อยคิดว่าลางห่าข่อยตาย มันก็บ่แน่นอนเดะเนาะชีวิตคนก็ได้ จั่งห่าเราตายไปก็อย่าให้กูกินอาหารหมาเถินกูบ่อยากข่อยว่าเออข่อยก็เลยเฮ็ด แนวกินที่เหมือนกับเราอยากกินให้หมากินลางห่าข่อยตายไปเป็นหมาข่อยก็ขอขอพ่อเจ้านายที่แบบว่า <laughs> บ่แม่นเอาแต่อาหารเอาอาหารหมาให้กูกินมันก็บ่เป็นตาอยากกินเนาะพี่น้องอาหารหมาก็ได้ เอาอีกแล้วนี่ กินตีนไก่ข่อยต้ม ตีนไก่ใส่ใบบักขามหน่อย มันหยุดนะพี่น้องมันก็อยากกินอย่างที่อ๊อบจับจับจับ แบบว่ามันก็เป็นแบบ supper food เฮาน่ะอาหารว่างโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะเออ ดีนะลูกเพราะว่า อยู่เมืองนอกข้อยให้ลูกข้อยกินแต่อาหารไทยอีสานส่วนมาก ก็ดีใจเนาะ ถ้ามาอยู่เมืองนอกอีหลีน่ะสิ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 มองเห็นค่ะสำหรับข้อยข้อย คิดว่า หือ เราต้องอดทน ใช่ไหมคะ ให้หม่าม้าถ่ายไหม ไม่ มื้อนี้บ้านๆ <laughs> กินข้าวหลายหน้าบานก็ช่วยไม่ได้เนาะ ผู้ใดบอกอย่าเกิดมาหน้าบานหน้าใหญ่ ดังกะเมียบ <laughs> รายงานตัว บ่ายสามโมงก็สิสามทุ่มเอ้ยสองทุ่มสามทุ่มเมืองไทยเด้อพี่น้องตอนนี้ หิมะก็กำลังสิอ่า สิไปแล้วล่ะค่ะมันเดือนกุมภาเดือนหน้านี่ก็สิบ่มีแล้วหิมะเดือนหน้าหิมะจะน้อย แล้วถ้าสิเข้าเดือนเริ่มสิเข้าเดือนเมษาปุ๊บนี่มันสิเป็นช่วงคือจั่งเมืองไทยเราเลยมันสิเป็นช่วงเหมือนกับตื่นเช้ามา สิเห็นพระอาทิตย์เลย เห็นพระอาทิตย์ตอนเย็นมา
มามาหนูอยากอาบน้ำมามาหนูอยากไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำปะตอนเช้ามาก็ มามาอาบน้ำให้ค่ะ go go toilet ก่อนไป อาบน้ำให้ลูกก่อนจ้าจ้าจ้าโอเคค่ะอาบน้ำให้ลูกก่อนโอ้ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>